สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความสามารถของคุณที่ถูกมองข้ามไป ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะ วันนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะคะ คือเหมือนมีอุบัติเหตุนิดหน่อยตอนที่เราอัดเนาะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เอ่อ ช่วงที่ตอนที่สับไพ่ก็เลยหายไปหน่อยเนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบเปิดปุ๊บเจอไพ่เลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็น Six of Cups นะคะ Death แล้วก็ Two of Cups Three of Pentacles Six of Pentacles The High Priestess เรามีความรู้สึกว่าจากที่พี่ไพ่บอกเราเนาะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่ทำงานกับผู้ใหญ่ได้ดีนะคะ หรือว่าอะไรที่เป็นข้อแตกต่างอะค่ะ ไม่ค่อยจะมี อิทธิพลหรือว่าส่งผลกับคุณนะ บางคนจะไม่รู้ว่าแบบ ตัวเองทำงานกับองค์กรที่มีขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ หรือแบบองค์กรข้ามชาติ องค์กรที่มีชื่อเสียงเนี่ยมีความสามารถตรงนั้นนะ แล้วก็ถ้า ในตำแหน่งที่คุณทำอะค่ะ จะเป็นแบบ มีความแตกต่าง จะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อายุวัฒนธรรมภาษาเนี่ย ไม่มีผลกับความสามารถของคุณเลย มีลักษณะ ในการปรับตัวเข้าหาสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอะไรที่เป็นความแตกต่างเกี่ยวกับตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ จริงๆแล้วอะยิ่งอะไรยิ่ง challenge หรือว่าท้าทายความสามารถของคุณน่ะ มันยิ่งค่อนข้างจะดึงสิ่งที่เป็นตัวตนหรือว่าความเก่งของคุณออกมาจากภายในนะคะ บางคนเนี่ย ก็มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่เสมอๆนะ หรือว่า เหมือนมีมีผู้ใหญ่เอ็นดูอะค่ะ หรือว่ามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและช่วยเหลือ ถ้าคุณแบบ เออลองเก็บมาฟังหรือว่าลองเปิดใจดูเนาะ ลองทำตามในบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ใหญ่แนะนำอะค่ะ มีโอกาสมากๆเลยที่เขาจะผลักดันตัวคุณนะคะ ไปให้ถึงขีดจำกัดที่คุณไม่แน่ใจหรือว่าไม่รู้มาก่อนว่า ตัวคุณเองอะมีความสามารถในเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะคะ ทักษะในการเข้ากับผู้อื่นเนี่ยก็ทำได้ดีมากด้วยเช่นเดียวกัน งานอะไรที่เป็นสายบริการหรือว่าต้องเจอกับผู้คนนะคะ โดยเฉพาะการเจอแบบ ระยะใกล้ๆเลยอะ เช่นพวก customer service เนาะ ประชาสัมพันธ์ งาน เอ่อ บริการหลังการขาย อะไรที่แบบต้องเจอกับลูกค้าเลยอะ แทบจะโดยตรงเลยก็ว่าได้เนี่ย ค่อนข้างจะรับมือ ลูกค้าได้ดีนะคะ ไม่ว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยจะเหวี่ยงจะวีน จะมาน่ารักแบบไหนหรือว่าหงุดหงิดเช่นไรอะค่ะ ค่อนข้างคุมสถานการณ์ได้ดีมากๆเลย มีลักษณะแบบมีความใจเย็นเนาะ มีความเป็น professional รู้ว่าเออเรื่องไหนแบบ คือบางทีมันอาจจะโดนลูกค้าว่าหรือว่าลูกค้าตำหนิอะค่ะ คุณไม่ค่อยเก็บมาเป็นประเด็นเรื่องส่วนตัว หรือว่าแบบ สะเทือนใจมากเกินไปอะ เหมือนรู้ว่าเอออันนี้ก็เป็น หน้าที่การงานของคุณนะ ที่คุณต้องทำที่คุณจัดการ จบแล้วก็จบไปอะค่ะ อาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยก็ได้นะ ไม่ได้แบบ เอ่อ เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาแบกไว้กับตัวค่ะ ฉะนั้น คุณจะรับมือกับสถานการณ์ที่กดดันเนี่ยได้ค่อนข้างดี หรือแบบ อะไรที่เป็นปัญหาที่เป็นความท้าทายอะ สำหรับคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวนะคะ แต่สำหรับคุณเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ถึงกับชิลอะ แต่ก็ไม่ได้มีภาวะตกอกตกใจ ร้อนรนนะคะ หรือแบบหงุดหงิดใจ หรือมา มาจี้จุดให้คุณรู้สึกอะไรแต่อย่างใด ค่อนข้างรับแรงกระทบ ได้ดีมากๆเลย เอ่อ ในเรื่องของ การเดินทางคุณก็ทำได้ดีนะ บางคนน่ะจะเป็นคนที่เดินทางอยู่เรื่อยๆ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตอยู่เรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบ เอ่อ มีการเปลี่ยนตำแหน่งย้ายที่ทำงาน หรือว่าแบบได้ย้ายไปทำอะไรใหม่ๆอยู่ อยู่เรื่อยๆอะค่ะ อาจจะมีอาชีพเยอะก็ได้นะ ถ้าเป็นคนที่แบบทำอาชีพส่วนตัวนะคะ แบบมีโอกาส ได้ลองได้ทดลองหลายสิ่งหลายอย่าง แบบเออตัวนี้ใช่ของตัวเองไหมอะ อันนี้ยังทำเงินไม่ได้ มีโอกาสไปลองทำใหม่นะคะ แต่ใดๆก็ตามเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณ คุณมักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะ เหมือนผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถของคุณอะ เรื่องบางเรื่องเหมือนคุณยังไม่เห็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองอะ แต่มักจะมีคนที่อาวุโสกว่า หรือว่าแบบมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมากกว่า ที่เขาเห็นน่ะ แล้วสามารถ เอามาบอกหรือเอามาแนะนำว่าเออลองอันนี้ไหมลองอันนั้นไหมนะคะ ตัวคุณอาจจะแบบไม่ค่อยแน่ใจแต่เหมือนกับอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ อยู่เสมอนะ หรือว่าคอยได้รับคำชี้แนะจากผู้ใหญ่ให้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ตัวคุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะ กับบางคนน่ะไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ตัวเองรักอะค่ะทำได้ดีแล้วทำได้ดีมากๆด้วย สิ่งที่ตัวเองรักอะบางทีมันอาจจะไม่ใช่งานหลักนะ มันอาจจะเป็นงานรองก็ได้ เช่นงานหลักอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศ แต่งานรองเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ อาจจะไม่ได้ขายอาหารโดยตรง อาจจะแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหาร หรือว่าทำธุรกิจส่งออกเกี่ยวกับอาหาร หรือว่าขายของออนไลน์ เป็นนายหน้าที่แบบ มี product เกี่ยวกับอาหารเนี่ย อะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณรักอะคุณมักจะทำได้ดีเสมอ แต่เหมือนว่าอาจจะแบบไม่ค่อยแน่ใจว่า สิ่งที่คุณรักเนี่ยมันสามารถแปลเปลี่ยนไปเป็นเงินทองได้ไหม หรือสามารถขยับขยายได้มากกว่านี้หรือเปล่า อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ลองดูนะ ถ้าสิ่งที่คุณรักเนี่ย คุณทำแล้วคุณแฮปปี้กับมันนะ แล้วถ้าเริ่มได้ยินผู้ใหญ่ชมอ่ะ ให้รู้ไว้เลยว่า ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเหมือน เป็นเหมือนทราย เป็นเหมือนสัญญาณให้กับคุณนะคะ เป็นเหมือนตัว confirm อะ ตอกย้ำให้คุณรู้ว่าแบบสิ่งที่คุณทำอยู่อะถูกต้องหรือว่า เส้นทางที่คุณเดินอยู่อะมันดีแล้วนะคะ ลองฟังเสียงก็ได้ถ้าแบบยัง ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มัน มันเริ่มใช่หรือยัง แต่ถ้าเริ่มมีผู้ใหญ่ชมอะค่ะ ลอง ลองทำในวอลลุ่มที่มากขึ้นก็ได้เนาะ หรือว่าแบบว่าถ้าใครไม่ ไม่ติดขัดข้องอะไรอะค่ะ คือแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกอะไร ทำงานประจำอะ ลองแบ่งเวลาว่างมาทำสิ่งที่รักมากขึ้น บางทีเนี่ยโอกาสที่สิ่งที่คุณรักอะค่ะ จะสามารถแสดง ไม่ใช่แสดงสิ แซงรายได้เนอะ แซงรายได้ประจำก็ได้ งานอดิเรกอาจจะแซงได้ในวันใดวันหนึ่งนะ หรือบางคนเนี่ยทำงานกับ partner ได้ดีนะคะ เป็นคนที่ถ้ามี partner หรือว่ามีโอกาสในอนาคตข้างหน้าค่ะ คุณจะมีใครสักคนเนี่ย partner ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักเสมอไปเนาะ เป็นเพื่อนรักหรือว่าเป็น partner ทางธุรกิจจริงๆก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า ถ้า ถ้ามีโอกาสได้ลงทุนร่วมกับใครอะ มีโอกาสที่สิ่งนั้นจะเจริญงอกงามหรือพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างแข็งนะ หรือว่ามีทักษะในการหาเงินหางานเก่งนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรอะ มีโอกาสที่จะทำแล้วเป็นเงินเป็นทองอยู่เสมอ เชื่อใน เชื่อในความสามารถ เชื่อในความรัก เชื่อในความ ความรู้สึก แล้วก็ ขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณนะ มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้อะค่ะ แล้วเขาคอยกระซิบบอกคุณว่าเออลองทำดู มันอาจจะให้เงินไม่ได้มากในช่วงแรกอะ แต่ความสุขที่คุณได้จากการงานตรงเนี้ย คุณสามารถ up scale มันได้ในภายหลัง หรือบางคนที่ เอ่อชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับการเงินนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสมากๆเหมือนกัน เป็นนักลงทุนก็ได้เนาะ หรือว่า เอ่อ สามารถหางานหาเงินจนมีเงินเก็บ แล้วทำเงินเก็บเนี้ยให้มัน ก้อนใหญ่ขึ้นนะคะ คุณจะรู้ลู่ทางหรือคุณจะเห็นลู่ทางของคุณไปเอง แต่มันอาจจะเริ่มต้นจาก step ที่แบบเก็บเล็กผสมน้อยอ่ะ บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเราไม่ไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องหุ้นมากมายขนาดนั้นนะคะ แต่เหมือนแบบ เอ่อลองแตะๆดูอะค่ะ ลองหาความรู้ดู ถ้า ถ้าสัญชาตญาณมันรู้สึกว่าเออค่อนข้างจะใช่ หรือว่าแบบ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่อยู่รอบข้างอะค่ะ ให้ลองให้ลองทำดู เรารู้สึกว่าสิ่งใดที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้อยากได้อะไรรวดเร็วอะคือลงทุนมันต้องลงนานนิดนึงเนาะในสิ่งที่พี่ไพ่บอกคือแบบ มันจะไม่ใช่หุ้นรายวันอะมันจะไม่ใช่การโตแบบโตแบบก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วอะค่ะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินแล้ว ต้องใช้เวลากับมันสักหน่อยอะ มีโอกาสมากๆเลยที่คุณจะสามารถสร้างเงินสร้างทองได้จากตรงนี้นะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยแต่บัญชีเราไม่ค่อยแข็งเลยนะ การเงินไม่ไม่ค่อยดี บางทีอาจจะหา partner ที่เขาการเงินแข็งอะ แล้วใช้ความสามารถของคุณอะถ้าคุณรับงาน service รับลูกค้าได้ดีใช่ปะคะ คุณก็อาจจอยกับใครสักคนที่เขาการเงินแข็งอะ หนึ่งบวกหนึ่งอันเนี้ยตัวคุณกับตัวเขาบวกกันเนี่ยมันจะเหมือนหยินหยางที่มันมีส่วนส่วนเพิ่มส่วนเติมกันและกันนะคะ ส่งเสริม support ตัวเองอะทำให้คุณสามารถมีความมั่งคั่งจาก จากคนที่อยู่รอบข้างได้นะ เหมือนความสามารถของคุณอะสามารถจอยกับอีกคนนึงได้หรือว่า หา partner ที่ดีอะค่ะแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนความสามารถของกันและกัน เรียกได้ว่าคือถ้าคุณทำงานกับคนอื่นอะ เอ่อโอกาสที่คุณจะเป็นทีมเวิร์กอะมีเยอะมากๆเลย คุณเป็นคนที่จับคู่กับใครแล้วเขาไปรอดนะ <laughs> ไม่ใช่แบบว่า เอ่อมีจับอยู่กับใครแล้วต้องไปอยู่ตรงไหนแล้วตรงนั้นวงแตกอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะไม่ได้ออกไปใน way นั้นนะคะ บางคน บางคนอาจจะชอบงานทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ เป็นไลฟ์โค้ช เอ่อ หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เนาะ เป็นครูบาอาจารย์สอนวิชาอะไรก็ได้นะคะ มีความมีกิมมิค ความ ความเป็นผู้รู้ เป็นนักปราชญ์ เป็นผู้สอน หรือว่าสามารถถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองรู้อยู่ออกไปได้ดีนะคะ ความเป็นครูเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในโรงเรียนเสมอไปแล้วเนาะ สามารถอยู่ในโลกออนไลน์ได้ใน ในหลากหลายรูปแบบนะคะ มาทำช่องเป็นของตัวเองก็ได้ ออกหนังสือออกอีบุ๊กนะคะ หรือว่าทำคอร์สสอนออนไลน์เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำได้เช่นเดียวกัน ยิ่ง ยิ่งถ้าคุณมีประสบการณ์ในเรื่องของการงานนะคะ จะเป็นการงานอะไรก็ได้ แล้วคุณมีโอกาสได้แบ่งปันประสบการณ์ตรงเนี้ย เรารู้สึกว่าคุณสามารถสร้างเงินจากตรงนี้ได้นะ อาจจะมาในรูปแบบของ เอ่อ การถ่ายทอดความรู้เนาะ อย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่ พวก เอ่อ งานคอร์สสายออนไลน์ หรือว่าไปเป็นวิทยากรก็ได้นะคะ ความสามารถคุณกับบวกกับประสบการณ์เนี่ย สามารถเป็นวิทยากรได้สบายเลย หรือบางทีอาจจะแค่แชร์ประสบการณ์ก็ได้เนาะ เพราะเดี๋ยวนี้ TikTok ก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกัน เป็น education เป็น entertainment หรือว่ารวมกันผสมกันนะคะ เอามาแชร์ความรู้ แชร์ความรู้คุณอาจจะมีโอกาสที่จะแบบมีฐานแฟนคลับได้นะ แล้วก็อาจจะสร้างเงินสร้างทองจากตรงนี้ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณก็ทำได้ดีนะคะ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง จะเป็นไกด์ทำงานสายการบิน ทำงาน เอ่อ โลจิสติก อ่า ทำ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ การขับเคลื่อนการเดินทางเกี่ยวกับยานพาหนะ อันนี้ก็แตะได้เหมือนกันนะ แตะในเรื่องนี้ได้หรือว่ามันจะมีความหมายว่าคุณเป็นคนที่แบบทำงานไม่ค่อยหยุดนิ่งก็ได้นะคะ มีโอกาสโยกย้ายบ่อยๆไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นนะคะ หรือ เอ่อ เมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ดูเหมือนว่าระดับพลังงานของคุณหรือความสามารถของคุณก็จะสูงขึ้นนะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลใจเลยเวลาแบบมีอะไรกระทบหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะ คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดี และคุณมักจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเสมอนะ คุณเป็นคนที่แบบมีไหวพริบ มีปฏิภาณ มีความตั้งใจดีนะคะ มีความรักดีด้วย แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณเยอะแยะเต็มไปหมดเลย การงานการเงินก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งแรงค่อนข้างมั่นคงนะคะ ลองฟังสัญญาณใจของตัวเองได้ดีเวลามีอะไรที่รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะ คือเรารู้ความรู้สึกว่าความสามารถของคุณมีเต็มไปหมดเลยนะ เหลือเพียงตัวคุณเองอะที่จะอนุญาตให้ตัวเองไปประสบความสำเร็จได้เท่าไหร่นะคะ คุณสามารถเพิ่มความยิ่งใหญ่สเกลเงินในบัญชีของคุณอะด้วยความมั่นใจ มั่นใจว่าเฮ้ยเราทำได้ เราไประดับโลกได้นะ เราโกอินเตอร์ได้ เรา เราสามารถแบบ เอ่อ ขยับขยายสายงานจากที่ทำอยู่เล็กๆอะค่ะ เป็น community เล็กๆให้มันยิ่งใหญ่ได้ ลักษณะอัตราการเจริญเติบโตก้าวหน้าของคุณมี แต่อาจจะต้องเสริมความมั่นใจสักนิดนึง หรือว่าถ้ามีผู้สนับสนุนที่ดีอะค่ะ อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการ เอ่อ ขอเนาะ ขอคือไม่ได้ไปแบมือขอใครนะคะ แต่อาจจะเป็นการขอความช่วยเหลือ ขอความรู้นะคะ เพื่อที่จะหาหนทางผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย